สำบายดี สำบายดียามค่ำคืนเนาะ มื้อนี้ สิไปหาจับเขียดน้อยอีกแล้วพี่น้อง สิลงห้วยลงฮ่องพี่น้อง ลงห้วยไปหาจับเขียดก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ บ่ได้ไปหลายมื้อเลย เพิ่นก็สิเป็นเงาเงาพี่น้องเอ้ย ไปเลยพี่น้องเอ้ย กำลังลงห้วยพี่น้อง กำลังลงห้วยไปหาเยื่องเขียด ลมเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศที่เย็นเย็นอยู่ หนาว หมู่ส่วนไปเลยไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย หาจับกบจับเขียดยามหนาวจับมันสิได้ส่ำใดล่ะ ป๊าดโตลมหนาวขนาดนี้ หาก็ไปพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ฮอดห้วยส่ำใดนี่ ไปพ้อกันอยู่ห้วยพี่น้อง สำบายดีพี่น้องตอนนี้ฮอดห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดห้วยแล้ว กำลังสิหาเขียดบัดนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดห้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังหาเขียดพี่น้องเอ้ยแถวห้วย ไม่ต้องหลายก็ได้ จะได้เขียดจักโตแล้ว มีม้าตัวหนึ่งมาเป็นคู่กันพี่น้องมาเป็นหมู่ ลงห้วยพี่น้องเอ้ยลงห้วยหาเขียด หาไต่เขียด คือเพ้นเขียดนี่ นี่แต่เสียงแล่นอยู่ไปตองผู้ บ่ทันเห็นโตเขียดซับ บ่ทอหาอยู่ให้หน้าใช่ไหมจ๊ะ
เหยียบเต้นก็บ่ไล่มันมาก็ไล่มือน่ะ
อุ้ย คือมาแห่แท้อันนี้
พบอยู่นั่นเนาะหลายหลายคนเลย
เขาไปตองซะ แห่เนาะ ไม่คูบว่ะ
ไปหาตัวใหญ่เลย
คนหาตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย คูบตัวใหญ่โลด <laughs> พี่กินต่างคัก
เนาะลงมาลุ่มไปแล้ว
เขาก็ได้เขียดสองตัว เขียดตัวใหญ่พี่น้อง เขียดตัวใหญ่นี่ หนาวพี่น้องเอ้ยหาเยื่องเขียด ต้านลมหนาว หาเยื่องเขียดกลางสายลมหนาวพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่สามน้ำได้หรือบ่ละ หนาวกระดอกกระเดี่ยหนาวกระเดี่ยกระดอนี่ เขียดกับบ่ค่อยมีพี่น้อง บ่ค่อยเห็นเขียดกับมันหนาวเขียดบ่ออก จนเป็นหวัดญ้อนพี่น้องเอ้ยมาหาเยื่องเขียด เขียดบ่มีเป็นหวัด ละล่าอะไร มาหน่อยตัวหนึ่งผู้มานำ บ่เห็นเขียด สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะเขียดบ่มี ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้อง เป็นหวัดญ้อน หาเขียดก็บ่ได้ มาตากลมให้เจ้าของเป็นหวัดซื่อๆพี่น้องเอ้ย อาขอฝากคลิปส่ำนี้แหละพี่น้องอย่าลืมกด ติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้องเอ้ย